สวัสดีค่ะเพื่อนๆของป้าวรรณสุผู้สุคน เพื่อนๆชาว YouTube ทั้งไกลทั้งไกล พี่ๆน้องๆ เลาะๆอ้อมๆแอมๆแถวนี้เนาะค่ะ กะป้าวรรณกะตอนนี้กะได้กลับมาแล้ว หมดพักร้อนแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มเป็นโหมดเฮ็ดงานแล้วเนาะค่ะ เป็นใช้ชีวิตปกติแล้วเนาะค่ะเนาะ กะเฮ็ดงานอาทิตย์แรก แต่ว่ากลับมากะหิว หิว หิวอาหารของบ้านเฮาเนาะค่ะ กะเฮาไปเที่ยวอยู่สวิส ป้าวรรณบ่ได้ห่อแจ่วห่อหยังไปกินเนาะค่ะ เพราะว่าเป็นอันในอันบ้านตะของเป็นอันสวิส กะบ่ได้ห่อไปกินคือไปเยอรมันเนาะค่ะ เพราะว่าอาหารอยู่นี่เพิ่น เฮาไปเที่ยวภูเขามันบ่ได้ มันก็มีแต่อาหารอันพื้นเมืองของหมู่เพิ่นเนาะค่ะ กะกินกะผสมผสานกินกะแซ่บตามสไตล์ของยุโรปแหล้วเนาะค่ะ ตามสไตล์ของฝรั่ง แต่ว่าก็คิดฮอดตำป่นตำแจ่วตำบักหุ่ง คิดฮอดมากที่สุดเนาะค่ะ แฮงเบิ่งเพื่อนๆกินเนาะค่ะ นั่งน้ำลายไหลค่ะ บัดนี้ป้าวรรณเลิกงานมาแล้ว อดบ่ได้ค่ะมื้อนี้ อดบ่ได้ค่ะ เลิกงานมา ให้หมู่ซื้อบักหุ่งมาให้ ตำบักหุ่งค่ะมื้อนี้ มีก็เคยจัดเลยค่ะ ตำบักหุ่งแบบตำส้มตำบ้านๆอีหลีค่ะ บ้านๆธรรมดาอีหลีค่ะ ตำแบบธรรมดาแต่แซ่บแซ่บ มันบ่ได้กินน่ะนะคะ ถ้าจะไปเที่ยวเนาะค่ะ มันบ่ได้กินตำบักหุ่ง พอได้มากิน ตำจังใดก็แซ่บค่ะ มาค่ะ มากินตำบักหุ่งกับป้าวรรณค่ะ ให้เบิ่งตำบักหุ่งป้าวรรณค่ะ เบิ่งดูแล้วค่ะ ตำบักหุ่งนึ่งข้าวเหนียวเนาะค่ะ ยังบ่ทันได้กินข้าวแลงนะ เลิกงานมาค่ะ เลิกงานมาอยากก็อยากกินตำบักหุ่งแฮง ก็เลยตำบักหุ่งกินก่อนพระเอกเลยค่ะ พระเอกยังบ่เลิกงานค่ะ พ่อลุงโทมัสเรายังบ่ทันได้เลิกงาน ป้าวรรณจัดตำบักหุ่งก่อนค่ะ เดี๋ยวตอนแลงค่อยว่ากันอีกใหม่ค่ะ กินมันตอน 5 โมงแลงนี่แหละ เอาจ้ะ มา มา มากินกับป้าวรรณค่ะ กินในครัวค่ะ นั่งกินในครัวค่ะ สถานที่ที่เก่าที่เดิม นัวหาย ขาดขนมเส้นบ่ได้ค่ะ ต้องมีประจำบ้านเนาะค่ะ ถ้าบ่มีบักฮุ่งก็ต้องมีบักแตงไว้เนาะค่ะ เวลาอยาก น้ำปลาแดกขาดบ่ได้ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ